ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดจันทบุรีนะครับรวบรวมองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับทะเลนะครับโดยเริ่มต้นจากเปลือกหอยที่มีความสวยงามและก็หายากและมีความสำคัญกับระบบนิเวศนะครับไปติดตามจากรายงานของคุณเขมยอนวงดีลาภครับ
ค่ะ
เปลือกหอยกว่า 800 ชนิดใน 30 วง จัดแสดงไว้ในจุลนิทรรศการสังขวิทยาอัญมณีแห่งทะเล หรือนิทรรศการหอยสัตว์น้ำที่มีความสวยงาม เปรียบเสมือนอัญมณีตกแต่งท้องทะเลวิวัฒนาการและความหลากหลายตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ที่รวบรวมไว้มีตั้งแต่เปลือกหอยโบราณในชั้นลิ่มทะเล ชั้นหอยฝาชีโบราณ จนถึงชั้นหอยงาช้าง และเปลือกหอยผิดธรรมชาติ เช่นหอยรูปเต่า หอยเผือก หอยเวียนกลับด้าน รวมทั้งเปลือกหอยหายาก อย่างหอยสังมงคลสุวรรณภูมิ ที่อาจจะสูญพันธุ์ไปแล้ว หลังแหล่งที่อยู่ถูกทำลายลงไปจากธรณีพิบัติภัยสึนามิ
หอยชนิดเนี้ยจะอยู่ในจุดที่ เกิดการ แผ่นดินไหวนะเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็การทรุดตัวของแผ่นดินนะครับอาจจะทำให้หอยชนิดเนี้ยนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่มีติดอวนขึ้นมาเลย
นิทรรศการนี้จัดแสดงแบบถาวรที่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา ภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรี และเป็นองค์ความรู้แรกของโครงการห้องสมุดของพ่อ ซึ่งจะรวบรวมฐานข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับท้องทะเลและมหาสมุทรไทย
แล้วหลาย ๆ เรื่องนะครับที่เกี่ยวข้องกับท้องทะเลและมหาสมุทรเราจะใส่ไว้ในห้องสมุดของพ่อเนี่ยสมุดตัวนี้จะไม่ได้สะกดด้วยดอเด็กนะครับ แต่สะกดด้วยทอทหารรอเรือ ซึ่งแปลเป็นเรื่องของท้องทะเลและมหาสมุทรนั่นเอง
การรวบรวมเปลือกหอยทั้งหมดใช้เวลาเกือบ 20 ปี นับตั้งแต่ชิ้นแรกเมื่อปี 2537 นำมาจัดแสดงเพื่อให้เยาวชนและบุคคลทั่วไป มีจิตสำนึกรักธรรมชาติ เช่นเดียวกับการได้ศึกษาเรียนรู้แนวทางต่างๆเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรชายฝั่งอย่างยั่งยืน
ดังนั้นทรงสอนว่าต้องรู้จักให้ลึกซึ้งเสียก่อน ดังนั้นศูนย์แห่งนี้จึงเป็นศูนย์ที่พวกเราเนี่ย หรือชาวบ้านทั่วไปสามารถมาตักตวงเอาความรู้นั้นไปใช้ได้ จะได้ช่วยกันอนุรักษ์ เพราะว่า พระองค์ท่านพระองค์เดียวเนี่ยทรงเหนื่อยแล้วท่านทุกคนต้องช่วยกัน
แต่ละปีมีผู้เข้าเรียนรู้ในโครงการต่างๆของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนหลายแสนคน เพื่อน้อมนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและชุมชน เคมิออนวงดีลาภ สำนักข่าวไทยรายงานจากจังหวัดจันทบุรี
นอกจากจะไปชมความสวยงามของหอยชนิดต่างๆ แล้วก็ยังได้ความรู้ด้วยนะคะ